ท่านพระเถรานุเถระ ว่าที่พระอุปัชฌาย์ ทุกรูป ขอแสดงความชื่นชมยินดี ที่ท่านทั้งหลายได้ รับคัดเลือกเข้ามาสู่ การอบรมหลักสูตร ฝึกซ้อมพระอุปัชฌาย์ ที่ส่วนกลางในครั้งนี้เพราะ เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นที่สุด ของคณะสงฆ์ เพราะเหตุที่สมัชชามหาคณิสสร ท่านได้ ร่วมกัน จัดการอบรม อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเมื่อมาแล้วก็ขอให้ สังเกต กระบวนการขั้นตอน การทำงานของคณะสงฆ์ที่นี่ด้วย ว่าท่านทำกันอย่างไร เมื่อเรากลับไป ปฏิบัติหน้าที่ ในท้องที่เราจะต้อง ฝึกฝนอบรมสัทธิวิหาริกของเรา เราจะได้ ใช้วิธีการแบบเดียวกัน เรื่องที่จะเรียนถวายใน ระยะเวลาสั้นๆเนี่ย ก็คือ พระอุปัชฌาย์นั้น เป็น ผู้ที่ควบคุมหรือรักษา ทางเข้า สถาบันสงฆ์ สถาบันสงฆ์ มีพระอุปัชฌาย์ เป็นผู้เฝ้าประตู ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาเป็นพระสงฆ์ ก็ห่มจีวรเข้ามา มันจะต้องผ่าน ด่านสำคัญคือพระอุปัชฌาย์ ถ้า ในด่านคือพระอุปัชฌาย์ย่อหย่อน สถาบันสงฆ์ก็เสื่อมโทรม จะมีคนไม่ หวังดีปลอมปนเข้ามาบวชบ้าง เข้ามาแล้วก็อาศัย แสวงหาประโยชน์จากสถาบันสงฆ์บ้าง เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ที่ต้องมีการสอบไล่ สอบแล้วก็ไล่สึกคนที่ เข้ามาอิงประโยชน์จากสถาบันสงฆ์ ความเข้มแข็งของพระอุปัชฌาย์ ทำให้สถาบันสงฆ์ ยืนยง มั่นคงต่อเนื่องมา 2,500 กว่าปี สถาบันสงฆ์เป็น องค์กรที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ขอให้เราภาคภูมิใจ และช่วยกัน รักษาเอาไว้ คำว่าองค์กรหมายถึง กลุ่มบุคคลที่รวมกันทำกิจกรรม ที่มีเป้าหมายเฉพาะอย่างเช่นเรื่องศาสนา และสังคมเห็นว่ามีคุณค่า ก็รับรอง แล้วก็สืบทอดกันมา สถาบันสงฆ์เป็นสถาบันที่มีประโยชน์ต่อสังคมอินเดียโบราณ คนสมัยนั้นก็ยกย่องสถาบันสงฆ์ สืบทอดมาจนทุกวันนี้ ในฝ่ายของเราถือว่าสถาบันสงฆ์เนี่ยในบรรดา พุทธบริษัทสี่ สถาบันสงฆ์ มีหน้าที่หลักในการ รักษาพระศาสนา เมื่อพระสงฆ์ศึกษาพระปริยัติธรรมศึกษาพระไตรปิฎกพระมหากษัตริย์ ก็ทรงถือเป็นภาระธุระในการอุปถัมภ์ การศึกษาสงฆ์ พระสงฆ์ที่มีการศึกษามีคุณภาพก็จะเผยแผ่ก็จะประกาศพระศาสนา ให้แพร่หลายไปทั่วโลก ถ้าเราได้สมาชิกดีเข้ามา ในพระศาสนาบางทีไม่ต้องมาก พระศาสนาก็จะยืนยงมั่นคง คณะสงฆ์ ได้ พระนาคเสนมารูปหนึ่ง เผยแผ่พระศาสนา ให้พญามิลินมานับถือพุทธศาสนาเนี่ย ก็เป็นตัวอย่าง ฉะนั้น สถาบันสงฆ์ที่ เรากำลังรับผิดชอบในฐานะเป็นหน้าด่าน เป็นบทบาทสำคัญมาก และผมคิดว่าไม่มีสถาบันใดที่สืบทอดกันต่อเนื่อง ยั่งยืนเหมือนสถาบันสงฆ์ในโลกนี้ โดยเฉพาะในฝ่ายเถรวาท เราเองพวกเราทุกรูปเนี่ย มีพระอุปัชฌาย์ เราก็ไม่ได้บวชกันเอง มีพระสงฆ์ปัญจวัคคีย์เป็นอย่างน้อย บวชให้เรา มีพระอุปัชฌาย์เป็นอุปทาน อุปัชฌาย์ของเราก็มีพระอุปัชฌาย์ของท่าน ย้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มี ตอนไหนบ้าง ที่ท่านเหล่านั้นอุปัชฌาย์เหล่านั้นเนี่ยเข้ามาบวชเองห่มผ้าเหลืองเองไม่มีท่าน ย้อนไปสิ ประเทศไทยเราก็ย้อนไป วิธีอุปสมบทของเราเนี่ย <coughs> ประมาณพ.ศ. 1820 พ่อขุรามคำแหง ก็นิมนต์มหาเถรปู่ครูที่ ไปบวชไปสืบทอดมาจากลังกา จากมาอยู่นครศรีธรรมราช มาเป็นพระอุปัชฌาย์บวชพระ ในสุโขทัย ทำให้ ต่อมาพระที่บวช โดย พระบรมราชูปถัมภ์ของพ่อขุรามเนี่ยแพร่หลาย เรียกว่า ทั่วสุโขทัยเนี่ยบวช ตามแนวของพระที่มาจากลังกา เราจึงเรียกพระพุทธศาสนาของเราว่าลังกาวงศ์ คำว่าวงท่านเคยคิดว่าหมายถึงอะไร ไม่ใช่พระไตรปิฎก ไม่ใช่พระธรรมคำสั่งสอน พระไตรปิฎกบาลีพม่าก็มีที่ไหนก็มีประเทศไทยก็มี ไม่ได้ทำให้เป็นลังกาวงศ์ พระพุทธศาสนาที่ประเทศไทยเนี่ย ผมยังไม่เคยมีใครเห็นใครอธิบายเลยว่าคำว่าลังกาวงศ์มันหมายถึงอะไร ลังกาวงศ์คือสมณวงศ์ สมณวงศ์ที่สืบเชื้อสายจากอุปัชฌาย์ของลังกา วิธีการบวชแบบแผนต่างๆเนี่ย สืบทอด การฝึกซ้อมอบรมพระอุปัชฌาย์เนี่ยสืบทอดมาจาก ลังกา เรียกว่าลังกาวงศ์ ถามว่าลังกาวงศ์ได้มาจากไหน ได้มาจากพระมหินทเถระในพ.ศ. 200 เศษโอรสพระเจ้าอโศกมหาราช นำมาจากอินเดีย มา ทำพิธีอุปสมบทกุลบุตร ในลังกาแล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงพวกเรา ถามว่าพระมหินทะน่ะ บวชมาจากไหนอ่ะพ.ศ. 200อ่ะ พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระย้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนู่น ไปถึงอสีติมหาสาวกเลย อสีติมหาสาวกซึ่ง ท่านได้เอหิภิกขุอุปสัมปทาก็จริงแต่ว่าเวลาบวชท่านใช้ยติจตุถกรรมวาจาตามที่พระเจ้าอนุญาต เพราะฉะนั้นแบบของเราทุกวันนี้เนี่ยมันมาจากอสีติมหาสาวกมาจากพระพุทธเจ้า และไม่เคยขาดสาย พุทธศาสนานิกายอื่นสู้เราไม่ได้ตรงนี้ และถ้าเราไม่ฝึกซ้อมไม่อบรมไม่สืบทอด ตันติแบบแผนนี้มันก็จะเสื่อมจะขาดศูนย์ ฉะนั้นคณะสงฆ์ของเราจึงเอาจริงเอาจังเหลือเกินเพื่อให้ตันติประเพณีแบบแผน 2,500 กว่าปีมันสืบต่อไปอย่างสง่างาม ขอให้เราภาคภูมิใจ และตั้งใจสืบทอดตันติประเพณีแบบแผนนี้ไว้สืบไป ตั้งใจศึกษาฝึกซ้อม เราอยู่ในกระแสทานประวัติศาสตร์ ที่ไม่ขาดสาย 2,500 กว่าปี เรารับมา 1,800 รับมาจากลังกา ประมาณ 300 ปีที่แล้วมาลังกามีปัญหาเพราะเป็นถูก ประเทศล่าอาณานิคมยึดครองเป็นส่วนใหญ่เหลืออยู่เฉพาะเมืองแคนดี้ตรงกลาง ไม่มีพระสงฆ์มากพอที่จะ เป็นปัญจวัคคีย์อุปสมบทสามเณรสรณังกร ชาวลังกาตอนนั้น พระเจ้าแผ่นดินจึงส่ง ทูตมาขอคณะสงฆ์จากสยาม คืออยุธยา ไปบวช สามเณรสรณังกรและกุลบุตรลังกา เพราะพิจารณาเห็นว่า วิธีบรรพชาอุปสมบทของอยุธยาก็สืบทอดมาจากลังกา เมื่อเอามาจากลังกาก็มาแล้วมันหมดมันหายพระหายไปเขาก็มาเอาคืน และพระอุบาลีก็นำคณะไปบวช สามเณรสรณังกรและคณะต่อมาสามเณรสรณังกรได้เป็นสรณังกรได้เป็นสังฆราช เราเรียกนิกาย นี้ ว่าสยามนิกายแต่ที่จริงก็คือสยามวงศ์ วงอุปสัมปทา ที่นำไปจากอยุธยา ผมได้มีโอกาสไป ร่วมพิธีอุปสมบทในสังเกตการณ์ของวัดที่มหานายกะที่ลังกาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ท่านก็ใช้อุกาสะเหมือนเรานี่แหละ อุกาสะถามว่าเอาไปไหนไปจากอยุธยาถามว่าอยุธยามาจากไหนจากสุโขทัยสุโขทัยมาจากไหนมาจากลังกาวงศ์ เพราะฉะนั้นลังกาวงศ์สยามวงศ์ไม่ใช่เป็นนิกายหรอก เป็นนิกายสงฆ์นะใช่แต่ความหมายคือสมณวงศ์ วงของการบรรพชาอุปสมบทที่สืบทอดมาจากพระเจ้าอโศกจากอินเดียมาลังกามา ไทยนั่นเองครับ อันนี้ ที่ผมและตรงนี้เราเรียกว่าแบบแผนครับ แบบแผนคือสิ่งที่ทำกันมา สืบทอดกันมาเป็นแบบแผน แต่แบบแผนนี้อาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแบบฉบับ แบบแผนคือแนวทางในการปฏิบัติเป็นขั้นเป็นตอน เขาเรียกตันติครับสืบทอด เป็นจารีตเป็นประเพณี เป็นตันติเหมือนภาษาบาลีเราเรียกว่าตันติภาษา เพราะเขาไม่พูดกันแล้ว แต่มันเป็นแบบของพระไตรปิฎกเป็นตัวคำจารึกในพระไตรปิฎกเราก็จะต้องศึกษาเป็นแบบเป็นแผน เรื่องของการอุปสมบทมันเป็นแบบแผนที่วางไว้ในพระไตรปิฎกเป็นตันติเป็นประเพณีเป็นสันตติ ผมไม่อยากเรียกว่าสมณวงศ์ก็เป็นสันตติวงศ์เหมือนกัน เราเป็นสักยปุตติโย เป็นบุตรของพระศากยบุตร พระศากยบุตรคือพระพุทธเจ้าศากยปุตติโยเราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าหลังจากอุปสมบท เราทั้งหลายเป็นพุทธชิโนรส เป็นพุทธบุตร เพราะฉะนั้นท่านจึงกำหนดให้พระอุปัชฌาย์ตั้ง ปิตุจิตตังมีจิตเหมือนบิดา ต่อสัทธิวิหาริกที่มาบวชเหมือนเป็นบุตรของเรา ให้การศึกษาอบรม ต่อเนื่องกันมามันเป็นตันติแบบแผนอย่างนี้เรียกว่าแบบแผนก็คือมันเป็นแบบเป็นแนวทางที่ถือปฏิบัติ แต่แนวทางที่ถือปฏิบัตินั้นอาจจะสูญหายได้อาจจะมีผู้ไม่หวังดีเปลี่ยนแปลงได้
ก็ต้องไปดูว่ามันมีแบบฉบับ แบบที่เขียนเป็นตำรับตำราเป็นข้อรับรองเป็นเหมือนกฎ ในพระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎกจึงเป็นแบบฉบับฉบับหมายถึงเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าผู้เป็นพระอุปัชฌาย์นั้นต้องทำอะไรบ้าง มีคุณสมบัติพรรษาครบ10เกิน10และฉลาดสามารถ
พระพุทธเจ้ากำหนดไว้ว่าต้องฉลาดสามารถเพราะว่าสมัยนั้นพระบางรูปพรรษา10ไปเป็นอุปัชฌาย์ ลูกศิษย์มันเก่งกว่ามันเคยอยู่ลัทธิอื่นมาโต้วาทีกับอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์อธิบายธรรมะไม่ดี ลูกศิษย์เลยสึกไปอยู่ลัทธิเดิม เพราะอุปัชฌาย์โง่ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่ใช่รูปไหนก็เป็นอุปัชฌาย์ได้ ต้องฉลาดสามารถที่จะสั่งสอนอบรม ให้สัทธิวิหาริกบวชอยู่กับเราได้ ไม่ใช่บวชมาแล้วไม่เห็นไม่ได้อะไรเช้าเอนเพลนอน อะไรอย่างทำนองนั้น จะมี อุปัชฌาย์แบบนี้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงกำหนดว่า ภิกษุใดโง่เขลาไม่ฉลาดไม่สามารถ แม้จะมีพรรษา10ขึ้นไปตั้งตนเป็นอุปัชฌาย์ปรับอาบัติทุกกฎ ในพระวินัยปิฎกนี่คือแบบฉบับ ทุกกฎใครกลัวครับ อยู่ไปอยู่มา ไม่รู้ อุปัชฌาย์ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถสถาบันมันจะมีปัญหา ในสยามประเทศในประเทศไทย ปีพ.ศ. 2445 จึงมีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับแรกเรียกว่าพรบลักษณะปกครองคณะสงฆ์รศ. 121 ออกในสมัยรัชกาลที่ 5 2445 บัญญัติให้ผู้ที่จะเป็นพระอุปัชฌาย์นั้นนอกจากมีคุณสมบัติตามพระวินัยแล้ว ต้องได้รับการแต่งตั้งผ่านการฝึกอบรม มิฉะนั้นใครก็มาตั้งตัวเป็นอุปัชฌาย์ได้ กำหนดโทษไว้ด้วย แต่โทษสมัยนั้นไม่เรียกว่าจำคุก เป็นกักขังหรือกักบริเวณ ใครตั้งตัวเป็นชายเรียกมาสงบสติอารมณ์อยู่ที่วัดบวรเป็นต้นวัดอนงบ้าง1 ปี 2 ปี เราไม่ได้ส่งพระไปเข้าคุก ทหารเขายังมีคุกของทหารพระก็มีคุกของพระ กักบริเวณ1 ปีไม่ให้ไปไหน2 ปีบ้าง จนกระทั่งมาปัจจุบัน ก็ยังสืบทอดว่าผู้จะเป็นพระอุปัชฌาย์นั้นพรบพ.ศ. 2505 ต้องได้รับตราตั้ง อุปัชฌาย์สามัญก็จากเจ้าคณะใหญ่วิสามัญก็จากสมเด็จพระสังฆราช ผู้ไม่ได้รับการแต่งตั้งแล้วไปให้การบรรพชาอุปสมบทมีโทษจำคุกเห็นไหมจากปรับอาบัติทุกกฎในพระวินัยมาเป็นจำคุก1 ปี คุกจริงนะทีนี้ไม่ใช่กักบริเวณแบบสมัยรัชกาลที่ 5นี่ก็เป็นเรื่องที่คณะสงฆ์สงสัยในสมัยนั้น ว่า เราจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างนี้ด้วยหรือ เมื่อมีพรบ คณะสงฆ์ลักษณะปกครองคณะสงฆ์ 2445 ออกมา พระสงฆ์ทั่วประเทศก็หลังเลโดยเฉพาะในต่างจังหวัด สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส จึงมีพระลิขิตอธิบายท้ายพรบคณะสงฆ์ที่พิมพ์ในแถลงการคณะสงฆ์ว่า พระสงฆ์ต้องปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง พระสงฆ์มีสิ่งที่จะต้องพึงปฏิบัติตามอยู่3ประการ 1. กฎหมายแผ่นดิน 2. พระธรรมพระวินัย 3. จารีต กฎหมายแผ่นดิน เป็นไปตามพุทธดำรัสที่ว่า นี่คำของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า อนุชานามิภิกขเวราชูนังอนุวัตติตุง ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตอนุญาตให้เธอทั้งหลายปฏิบัติคล้อยตามพระราชา กฎหมายบ้านเมือง เป็นแบบฉบับเป็นกฎหมาย พระวินัยก็เป็นแบบฉบับเป็นกฎหมาย อันที่สามจารีตจารีตก็คือตันติแบบแผนที่สืบวงของสมณะมาเนี่ย แต่ละ <coughs> นิกายสมัยนี้เนี่ย เขาจะมีจารีตในการบวชไม่เหมือนกัน ในประเทศเราก็มีอุกาสะมีเอสาหัง กฎมหาเถรสมาคมฉบับ 17พอระเบียบมหาเถรสมาคมปี 37ให้การสอบซ้อมฝึกอบรมเป็นไปตามลัทธินิกายสงฆ์ไม่มีการบังคับ อันนั้นเป็นจารีตท่าน จารีตมาจากไหน จารีตคือแบบแผนที่ทำตามแบบอย่างข้อสุดท้าย แบบอย่างคือตัวอย่างที่ ปรากฏ โดยครูบาอาจารย์เขาทำกันมานานๆพอมันแพร่ไปทั่วเขาก็ถือเป็นจารีต ข้อปฏิบัติที่มีแบบอย่าง ให้เห็นแล้วถือปฏิบัติตาม แบบอย่างคือทิฏฐานุคติ แบบแผนคือตันติ เมื่อมี จารีตคือตันติเนี่ยมันเป็นไปตามแบบอย่าง แบบอย่างของการขอ บรรพชาอุปสมบท อยู่ที่ไหน ทำไมเป็นอุกาสะทำไมเป็นเอสาหัง จนเป็นจารีตคือถือปฏิบัติกันมาตามลัทธินิกายสงฆ์ ในลังกาก็เป็นอย่างนี้ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มันมีตัวอย่างที่ ก่อนที่จะลงรายละเอียดตรงนี้ตอนท้ายนิดหนึ่ง ทำไมเราจึงให้ความสำคัญแก่การบรรพชาอุปสมบท ก็เพราะมันมีแบบอย่าง เมื่อพ.ศ. 2019 นะพ.ศ. นะ มอญเนี่ย เป็นอิสระอยู่ มีพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าพระธรรมเจดีย์ เห็นว่าในดินแดนของมอญเนี่ยที่มีเมืองหลวงชื่อหงสาวดีเนี่ย พระแตกเป็น6นิกาย แต่ละนิกายไม่ลงสังฆกรรมร่วมกันรังเกียจกัน ถามไปถามมาว่าทำไมรังเกียจก็บอกว่าไอ้รูปนู้นไม่ใช่พระรูปนี้เป็นพระรูปนี้ไม่ใช่อะไรต่างๆเนี่ย ถามไปถามมาว่าทำไมจึงรังเกียจท่านก็มีศีลเท่ากันน่ะ ไม่รังเกียจเพราะศีล แต่รังเกียจตอนเข้ามาเป็นพระ ผ่านอุปัชฌาย์ที่ไม่ถูกต้อง นี่ให้เข้าใจตรงนี้ ผ่านอุปัชฌาย์ที่ไม่ถูกต้องก็คือ ในการอุปสมบทของท่านนิกายอื่นๆต่างว่ากันนะมันเกิดวิบัติสี่นะท่าน มอญถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับบวชแล้วเกิดวิบัติขึ้นไม่เป็นพระเลยนะครับไม่ร่วมสังฆกรรมเลยครับ พระเจ้าแผ่นดินออกพระบรมราชโองการว่า วิบัติเรื่องของวัตถุวิบัติผู้บวชอายุ20ไม่20เรื่องกรรมวาจาวิบัติเนี่ย โยมไม่เกี่ยวข้อง แต่ที่โยมจะต้องมาเกี่ยวข้องในฐานะพระเจ้าแผ่นดินก็คือสีมาวิบัติ สีมา วิบัติ กับปริสวิบัติ คือสีมามันไม่ถูกต้องชาตะสะบ้างอะไรบ้างสีมาสังกะบ้างไปบวชอย่างนั้นมันก็กรรมมันเสีย เมื่อกรรมเสียผู้บวชเข้ามาก็ ไม่เป็นพระมันก็เลยเกิดมานั่งอุปัชฌาย์ต่อมันเป็นปริสวิบัติ อยากกระนั้นเลยพระคุณเจ้าทั้งหลายขอนิมนต์หัวโจกทั้งหมดเลยใน6นิกายใครเก่งๆ ไปบวชกันใหม่เลยนับหนึ่งใหม่ ที่ลังกาที่วัดกัลยาณ ที่แม่น้ำกัลยาณี ทำอุทกุกเขปสีมาบวชกันกับ พระลังกา22รูป บวชใหม่เลย แล้วมาเริ่มนิกายใหม่บวชพระทั้งประเทศมอญหลังจากนั้นเป็นหมื่นๆรูป เราจึงถือว่ามอญเนี่ยเคร่งวินัยไงมาจาก จารึกเรื่องเหล่านี้ แค่วิบัติสองอย่างเท่านั้นแหละครับเขาไม่ยอมรับกันเลย โละทั้งประเทศนะท่าน และถ้าอุปัชฌาย์ของเราเนี่ยทำหน้าที่มันเกิดวิบัติขึ้นมาเนี่ยเรื่องหัตถบาทคฤหัสถ์อยู่ในหัตถบาทอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ วิบัติ กรรมในการบวช เพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่เรื่องกรรมวาจาวิบัติเลยที่ออกเสียงไม่เหมือนกัน เขาถือเป็นเรื่องสำคัญ สุดท้ายที่จะฝากก็คือจารีตแบบแผนในเรื่องของ อุกาสะกะเอสาหัง เป็นตัวมีตัวอย่างอยู่ในพระไตรปิฎกครับ อุกาสะที่ลงที่ขึ้นต้นด้วยสัพพทุกขนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณถายะเนี่ย เอามาจาก พระวาจาที่พระเจ้าให้ประทานอุปสมบทเอหิภิกขุแก่อัญญาโกณฑัญญะปฐมสาวก เอหิภิกขุเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด สวากขาโตธัมโมธรรมอันเรากล่าวไว้ดีแล้วจาระพรหมจริยังจงประพฤติพรหมจรรย์สัมมาทุกขสะอันตกิริยายะ เพื่อกระทำที่สุดทุกข์โดยชอบบวชมาต้องสัมมาทุกขสะอันตกิริยายะนี่คือคำอุปสมบทที่เราเรียนกันนะธรรมพระพุทธประวัติเนี่ย นี่เราเอามาเป็นคำ สัพพทุกขนิสรณะนิพพานะเพื่อสลัดทุกข์ทั้งปวงในการขออุปสมบท ปฐมสาวก นะครับเป็นเหตุให้เราได้สัพพทุกขนิสรณะซึ่ง พม่ามอญก็ใช้อยู่ อันที่สองเอสาหัง ปัจฉิมสาวกครับจริงมีหลายองค์แต่ว่าปัจฉิมสาวกก็จะจำง่ายคือสุภัททปริภาชก ขออุปสมบทกับพระเจ้าเป็นคนสุดท้ายก่อนปรินิพพาน เอสาหังพันเต ตัสสะภควโต เอสาหังพันเตภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจะสังฆัญจะ ข้าแต่พระองค์เจริญข้าพระองค์ขอถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ละเพยาหังตัสสะภควโตสันติเก อุปสัมปทังละเพยยัง พัดปัปพชังละเพยยังอุปสัมปทังนี่คือคำของสุภัททะ ข้าพระองค์พึงได้การบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วท่านก็ไปเพิ่มคำว่า สุจิระปริพุตัมปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ปรินิพพานไปแล้ว นี่คือแบบที่ท่านตัวอย่างที่พบในพระไตรปิฎกท่านก็เอามาเป็นแบบแผนให้ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน และเราท่านทั้งหลายก็ต้องพึงสำเนียกพึงศึกษาให้ดีและทำพิธีกรรมให้การบรรพชาอุปสมบทอย่าให้เกิดวิบัติทั้ง4ประการ 1 วัตถุวิบัติให้การอุปสมบทแก่คนที่อายุไม่ครบ20แก่พระบุคคล 2 ปริสวิบัติ องค์ประกอบของ คณะสงฆ์ไม่ครบ5เพราะ ก็ดี ในปัจจันทบทหรือเพราะว่าผู้ที่ไปอยู่ในคณะสงฆ์นี่เรียกว่าไม่บริสุทธิ์นับไม่ได้ 3 อะไร สาม สีมาวิบัตินะครับอยู่ในสีมา 4 กรรมวาจาวิบัติกรรมวาจาวิบัติเนี่ยในคัมภีร์บริวารพระไตรปิฎกเนี่ยท่านแยกออกเป็น2ยติวิบัติอนุสาวนาวิบัติทั้งหมดเนี่ยมาจากพระไตรปิฎกครับเพราะฉะนั้นฝากท่านทั้งหลายไว้ แบบฉบับเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นกฎหมายบ้านเมืองเป็นพระธรรมวินัย แบบแผนเป็นตันติเป็นประเพณีเป็นจารีตที่เราจะต้องทำให้มันถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดวิบัติ และต้องดูแบบอย่างในพระไตรปิฎกและที่บุรพาจารย์ของเราได้ สืบทอดกันมาจนเป็นองค์กรเป็นสถาบันสงฆ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกฝากทุกรูปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ